ยาวกินหรอก งอกไหลแง่ อันนี้คือ ตัดกิ่งชะอมนะคะ กลัวแตนนะคะ แตนเยอะมาก อันนี้กล้วยด่างนะคะ กล้วยด่าง เห็นไหมคะ ด่างสวยนะคะ มีสองกอนะคะ ใครสนใจทักมานะคะ คนก็เริ่มเหนื่อยแล้วนะคะ ไม่เจอแตน ตัดไปเลย เดี๋ยวเขามาเด็ดยอดเอง สูงจนถึงก็ไผ่อะ มีปัญญาเอาที่ไหนแล้วนะ สูง เออ เดี๋ยวฉันไปเด็ดยอดเองนะคะ เอาทิ้งไว้อย่างนั้นแหละค่ะ เดี๋ยวซักผ้าเสร็จก่อนนะคะ เอาให้มันต่ำๆอ่ะ โอ้โห เด็ดมันก็ยังสูงอยู่เด้ ของเขาอะตัดบ่อยอ่ะ มันงอกต่ำๆ เอื้อมง่าย กินง่าย สบายๆ อ่า ใช้เครื่องทุ่นแรงแล้วนะคะ สูงหน่อยก็ได้แหม ต่ำเกิน แค่อกอะ เอาแค่อกอะ ถ้าต่างไงกูไม่เอาแล้ว เอาไปชำได้นี่หว่า ตัดแล้ว ล้มใส่หัว ไว้งั้นก็ได้ ตัดไว้ชำ อันนั้นไผ่หวานนะคะ ไผ่หวานที่เห็นนะ มีอยู่สามกอนะคะ กอนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวนี้เจ้าของก็กินเบื่อแล้วค่ะ